สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ก็มีเมนู เมี่ยงปลาจ้าพี่น้อง เมี่ยงปลาสบะจ้าพี่น้อง เนี่ยจ้า ปลาสบะสองตัวจ้าพี่น้อง นี่น่ากินไหมคะ เมี่ยงปลาจ้าพี่น้อง นี่ผักก็มีเยอะแยะเลยจ้าพี่น้อง ผักคอน ผักคอนกรอบๆจ้าพี่น้อง ก็จะมีผัก เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกผักอะไรนะ ผักใบชะพลู เออ ใบชะพลู ชะพลู แล้วก็ต้นหอมจ้ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นไอ้ผักอีหยังแหละ ผักนี่ก็สิมักลืมจ้ะพี่น้อง ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายจ้าพี่น้อง นี่ นี่จ้า พี่น้อง ผักก็หลายหลาย มื้อนี้กินให้ท้องเขียวไปเลยจ้าพี่น้อง ผักหลายๆ มักกินผักจ้าพี่น้อง เมี่ยงปลาสบะ ที่ซื้อมาเมื่อคืนนี่แหละจ้า ปลาสบะถูกๆ สองโตนี่ก็ 36 บาทจ้าพี่น้อง โตละ 18 บาท น่ากินบ่จ้าพี่น้อง โอ้ย เอามาเฮ็ดนึ่งกินเองจ้าพี่น้อง นี่น้ำจิ้มรสเด็ดแซ่บๆ เนี่ยพี่น้อง น่ากินบ่จ้า จ้า มา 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 มากินนำกัน หิวแล้วจ้า ถ่าโดนแล้ว